ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai Updates Hub ของเราวันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวจริงที่สะเทือนใจที่สุดเรื่องหนึ่งในเอเชีย เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงมิตรภาพ ความเป็นมนุษย์และความเมตตาที่เปล่งประกายในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ระหว่างสองประเทศเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของหัวใจมนุษย์ทุกคนในโลกใบเดียวกัน เมื่อไม่นานมานี้ประเทศฟิลิปปินส์ได้ประสบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่จากพายุไต้ฝุ่นที่รุนแรง มันทำลายบ้านเรือนนับพันหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านถูกกวาดล้าง เหล่าครอบครัวต้องพลัดพรากจากกัน เด็กๆร้องไห้ตามมาหาพ่อแม่ และความหวังของผู้คนดูเหมือนจะดับลงเมื่อคลื่นน้ำหลากแอและลมแรงพัดพาทุกอย่างหายไปต่อหน้าต่อตา โลกทั้งโลกมองดูด้วยความเศร้า แต่มีประเทศหนึ่งที่ไม่ได้แค่มอง ประเทศนั้นคือประเทศไทย ทันทีที่ข่าวความเสียหายมาถึงกรุงเทพมหานคร ทีมกู้ภัยอาสาสมัครและองค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมของไทยก็รีบรวมตัวกันอย่างรวดเร็ว พวกเขาเริ่มรวบรวมอาหารน้ำสะอาดยารักษาโรคและผ้าห่มโดยไม่รอช้าภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงรถบรรทุกเต็มไปด้วยสิ่งของเครื่องบินบรรทุกสินค้าเตรียมพร้อม และธงชาติไทยก็ได้โบกเคียงข้างธงชาติฟิลิปปินส์กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นพี่น้องและความเมตตาในอาเซียน เมื่อทีมกู้ภัยจากไทยเดินทางถึงพื้นที่ภัยพิบัติ ภาพที่เห็นคือความสูญเสียที่ยากจะบรรยาย ผู้คนยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง หลายคนสูญเสียทุกสิ่งแต่เมื่อพวกเขาเห็นทีมจากประเทศไทยเดินทางมาด้วยความช่วยเหลือ แววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังก็เริ่มมีประกายของความหวังอีกครั้ง สิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งของคือ ความรู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้ง อาสาสมัครชาวไทยทำงานทั้งวันทั้งคืน เคียงข้างกับคนในพื้นที่พวกเขาช่วยสร้างที่พักชั่วคราว แจกน้ำดื่มและดูแลผู้บาดเจ็บหลายคนแทบไม่ได้พักผ่อนเลยไม่ใช่เพราะต้องการชื่อเสียงหรือผลประโยชน์ใดๆแต่เพราะพวกเขาทำด้วยหัวใจจริงๆหนึ่งในอาสาสมัครได้กล่าวไว้ว่าเราทุกคนคือมนุษย์วันนี้ฟิลิปปินส์เจ็บปวดแต่วันหน้าอาจเป็นเรานั่นคือเหตุผลที่เราต้องช่วยกัน ภาพและวิดีโอของทีมไทยที่ทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเริ่มถูกแชร์ไปทั่วโซเชียล มีผู้คนมากมายจากทั่วโลกหลั่งน้ำตา ความคิดเห็นนับพันหลั่งไหลเข้ามาชื่นชมประเทศไทยที่ได้แสดงให้เห็นว่า ความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง คืออะไรมีวิดีโอหนึ่งที่คุณยายชาวฟิลิปปินส์ร้องไห้ขณะถือธงชาติไทยในมือ แล้วพูดว่า ขอบคุณประเทศไทยคุณมาหาเราในวันที่เราไม่มีใคร ภาพนั้นเพียงภาพเดียวได้สะท้อนหัวใจของผู้คนนับล้านทั่วโลก เหตุการณ์นี้ทำให้ทุกคนตระหนักว่า อาเซียนไม่ได้เป็นเพียงองค์กรทางการเมือง แต่คือ ครอบครัวเดียวกัน แม้แต่ละประเทศจะมีภาษาวัฒนธรรมหรือเส้นทางที่แตกต่างกันแต่เมื่อภัยพิบัติเกิดขึ้นหัวใจของเราก็เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ประเทศไทยได้ส่งชุดความช่วยเหลือจำนวนมหาศาล ทั้งอาหารยาเครื่องมือแพทย์และทีมกู้ภัยมืออาชีพรวมถึงสุนัขค้นหาทีมงานไทยทำงานอย่างเป็นระบบและรวดเร็ว โดยประสานงานกับรัฐบาลฟิลิปปินส์อย่างใกล้ชิด การทำงานที่มีประสิทธิภาพและจริงใจเช่นนี้ทำให้โลกได้เห็นว่าประเทศไทยยืนหยัดบนพื้นฐานของความเมตตาการลงมือทำและความเคารพต่อชีวิตมนุษย์ หลายวันต่อมาสถานการณ์ในฟิลิปปินส์ค่อยๆดีขึ้นหมู่บ้านเริ่มได้รับการฟื้นฟูถนนเริ่มเปิดใช้งานได้อีกครั้ง ผู้คนเริ่มกลับมามีรอยยิ้มแม้บาดแผลทางใจจะยังคงอยู่แต่ความหวังได้กลับมาอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินทองใดๆ การปฏิบัติงานของทีมกู้ภัยจากไทยได้รับคำชื่นชมจากทั่วโลก ผู้เชี่ยวชาญด้านมนุษยธรรมยกย่องในความเป็นมืออาชีพ การจัดการอย่างมีระบบและหัวใจที่เต็มไปด้วยความเมตตา ทีมไทยใช้ประสบการณ์จากการรับมือภัยพิบัติในประเทศมาประยุกต์ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย แต่สิ่งที่ทำให้ผู้คนซาบซึ้งที่สุดไม่ใช่แค่ ผลงาน แต่คือ หัวใจ ของพวกเขาอาสาสมัครหลายคนเล่าว่าพวกเขาน้ำตาซึมเมื่อเห็นเด็กๆที่สูญเสียพ่อแม่กลับมายิ้มได้อีกครั้งหลังได้รับอาหารและของเล่นเล็กๆบางคนพูดว่า เราไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเดียวกัน เพราะภาษาความเมตตาเข้าใจได้โดยไม่ต้องแปล คนไทยทั้งประเทศก็ร่วมมือกันอย่างอบอุ่น มีการบริจาคจากทุกภาคส่วนทั้งจากวัดโรงเรียนชุมชนและประชาชนทั่วไปเด็กๆในไทยเขียนจดหมายส่งกำลังใจถึงเด็กฟิลิปปินส์ที่ประสบภัย หนึ่งในจดหมายนั้นเขียนว่า พวกเราคือเพื่อนจากประเทศไทยขอให้พี่น้องฟิลิปปินส์เข้มแข็งนะครับ พวกเราส่งใจให้เสมอ เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าความเมตตาไม่ต้องการพรมแดน แม้เพียงการกระทำเล็กๆก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ได้ ในวันที่โลกเต็มไปด้วยความแตกแยก การช่วยเหลือครั้งนี้ได้เตือนเราว่า ความเมตตาคือสิ่งเดียวที่เชื่อมเราเข้าหากัน รัฐบาลฟิลิปปินส์ออกมาแสดงความขอบคุณอย่างลึกซึ้งต่อประเทศไทย โดยยกย่องว่านี่คือ ตัวอย่างที่แท้จริงของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของอาเซียน ประชาชนฟิลิปปินส์จำนวนมากโพสต์ข้อความว่า พวกเราจะไม่มีวันลืมวันที่ประเทศไทยยื่นมือมาช่วย ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศชี้ว่า เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นการช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรม แต่ยังเป็นการสร้างมิตรภาพระยะยาวและความไว้ใจระหว่างสองประเทศ มันเป็นตัวอย่างของ พลังแห่งหัวใจ ที่เงินไม่อาจซื้อได้ ในด้านการปฏิบัติงานทีมไทยสามารถขนส่งสิ่งของช่วยเหลือปริมาณมหาศาลไปถึงพื้นที่ประสบภัยภายในเวลาเพียง 48 ชั่วโมงนับว่าเร็วและมีประสิทธิภาพมาก พวกเขาวางแผนอย่างเป็นระบบแบ่งหน้าที่ชัดเจนทั้งหน่วยกู้ภัยหน่วยแพทย์หน่วยโลจิสติกส์และหน่วยสื่อสารทำให้ความช่วยเหลือเข้าถึงประชาชนได้รวดเร็วและปลอดภัย ในด้านค่าใช้จ่ายมีรายงานว่าการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้มีมูลค่าหลายล้านบาท แต่สำหรับคนไทยแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันคือ หัวใจ เพราะสิ่งที่ได้รับกลับมามีค่ามากกว่า นั่นคือรอยยิ้มน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง และชีวิตที่กลับมามีความหวังอีกครั้ง สื่อระดับโลกหลายแห่งนำเสนอข่าวนี้ว่าเป็นตัวอย่างแห่งความสามัคคีของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บางสำนักข่าวต่างประเทศกล่าวว่า การกระทำของประเทศไทยได้ ปลุกศรัทธาในความเป็นมนุษย์ กลับคืนมาอีกครั้ง บนโซเชียลมีเดียแฮชแท็กอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand Helps Philippines และเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Humanity First กลายเป็นเทรนด์ผู้คนนับหมื่นแชร์เรื่องราวแห่งน้ำใจนี้ ศิลปินคนดังและอินฟลูเอนเซอร์ต่างออกมาสนับสนุนและเชิญชวนให้ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือเพิ่มเติม ภาพถ่ายและวิดีโอของอาสาสมัครไทยที่กอดปลอบครอบครัวชาวฟิลิปปินส์ เด็กๆที่โบกธงชาติไทยด้วยรอยยิ้มหรือภาพที่ทั้งสองธงชาติถูกชูขึ้นท่ามกลางซากปรักหักพัง กลายเป็นภาพที่สื่อถึง ความหวัง ได้อย่างงดงาม เรื่องนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าประเทศไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ถึงจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แค่มี หัวใจ ที่เปี่ยมด้วยเมตตาก็เพียงพอแล้ว ประเทศไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่า พลังที่แท้จริงไม่ใช่อาวุธหรือเงินทอง แต่คือ ความเมตตา เหตุการณ์ครั้งนี้จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของอาเซียน ในฐานะช่วงเวลาที่สองประเทศได้แสดงให้เห็นถึง พลังของมิตรภาพและความเป็นมนุษย์ มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อต่อไปเข้าใจว่ามิตรภาพไม่ได้วัดจากระยะทางหรือฐานะ แต่จากหัวใจที่ไม่ทอดทิ้งกันในยามยาก และสำหรับผู้ชมทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ขอให้เรื่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณเช่นกัน แม้การกระทำเล็กๆ เช่นการช่วยเพื่อนบ้านการแบ่งอาหารหรือเพียงรอยยิ้มให้คนแปลกหน้า ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตใครบางคนได้ อย่ารอให้เกิดภัยพิบัติก่อนถึงจะเริ่มทำดี เพราะทุกวันคือโอกาสขององค์การเป็นคนดี และสำหรับเหล่าทีมกู้ภัยและอาสาสมัครชาวไทย ขอบคุณจากใจที่แสดงให้โลกเห็นถึง จิตวิญญาณความเป็นไทย ที่เต็มไปด้วยความเมตตาความกล้าหาญและความเสียสละ ถึงพี่น้องชาวฟิลิปปินส์ขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะครับประเทศไทยและอาเซียนทั้งภูมิภาคอยู่เคียงข้างคุณเสมอ สุดท้ายนี้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของภัยพิบัติและการฟื้นฟู แต่มันคือเรื่องของความเป็นมนุษย์ ที่แท้จริงเรื่องราวที่พิสูจน์ว่าต่อให้โลกนี้จะมืดมนแค่ไหนความรักและความหวังก็ยังคงส่องสว่างได้เสมอ หากคุณรู้สึกประทับใจกับเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์บอกความรู้สึกของคุณไว้ด้านล่างนะครับ คุณคิดอย่างไรกับน้ำใจของประเทศไทยในครั้งนี้ และคุณคิดว่าเราทุกคนจะช่วยกันสร้างโลกที่ดีกว่านี้ได้อย่างไร ขอบคุณที่รับชมช่อง Thai Updates Hub แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ ขอให้ทุกคนรักษาความเมตตาไว้ในหัวใจ เพราะมนุษยธรรมต้องมาก่อนเสมอ